เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียงสวทสตูล
ช่วงนี้มาติดตามการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขในการระดมทีม MCATT ลงพื้นที่ไปเยียวยาฟื้นฟูจิตใจประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งนางสาวตรีชฎาศรีธาดาโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองเปิดเผยข้อมูลว่าจากเหตุการณ์สู้รบระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาโดยฝ่ายกัมพูชาก่อเหตุความรุนแรงก่อนยิงถล่มเข้ามายังฝั่งไทยตามแนวชายแดนหลายพื้นที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์รุนแรงครั้งนี้ต้องอพยพหลบหนีภัยตกอยู่ในสภาวะที่หวาดหวั่นอันตรายห่วงใยชีวิตและสวัสดิภาพของตัวเองลูกหลานญาติพี่น้องและคนใกล้ชิดนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีความห่วงใยอย่างมากสั่งการทุกหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่สั่งการให้นายกิติศักดิ์อักษรวงศ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตส่งทีม MCATT ลงพื้นที่ที่ศูนย์อพยพกลุ่มเปราะบางโรงเรียนวัดแขมเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งนางสาวตรีชฎาให้ข้อมูลด้วยว่าทีม MCATT นั้นเป็นทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตสหวิชาชีพที่ให้การช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตแก่ผู้ที่อยู่ในภาวะวิกฤตซึ่งก็จะมีการประเมินสภาพจิตใจระดับความเครียดความวิตกกังวลหรือความเสี่ยงอื่นๆพร้อมให้ความช่วยเหลือต่างๆการลงพื้นที่ดังกล่าวนะคะพบว่าทีม MCATT ลงพื้นที่ศูนย์อพยพกลุ่มเปราะบางโรงเรียนวัดแขมเจริญพบว่าส่วนใหญ่ค่ะเป็นกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 30 ถึง 40 คนและกำลังอพยพมาเรื่อยๆขณะเดียวกันพบเคสเสี่ยงภาวะซึมเศร้า1รายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่ญาติผู้ดูแลเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบทีม MCATT ก็ลงไปพูดคุยกับบุคลากรนะคะซึ่งก็มีจิตแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมและพยาบาลนักจิตวิทยาที่ศูนย์อพยพก็มีการแนะนำแนวทางการคัดกรองและส่งต่อหากพบเคสเสี่ยงในวันที่ 15 กรกฎาคมทีม MCATT ก็ลงพื้นที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งทีม MCATT ในกระทรวงสาธารณสุขขณะนี้ที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่นะคะก็มีเขตสุขภาพเขต 6 สระแก้ว 9 ทีมกรมสุขภาพจิต 6 ทีมรวม 15 ทีมเขตสุขภาพเขต 9 บุรีรัมย์ 23 ทีมสุรินทร์ 17 ทีมกรมสุขภาพจิต 4 ทีมรวมเป็น 41 ทีมเขตสุขภาพเขต 10อุบลราชธานี 17 ทีมศรีสะเกษ 22 ทีมกรมสุขภาพจิต 2 ทีมรวมเป็น 41 ทีมรวมทีม MCATT ที่พร้อมปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 97 ทีมค่ะ
เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียงสวทสตูล